สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะกินข้าวกันแม่น้อยแม่น้อยเฮ็ดแกงอ่อมนกค่ะ นกกระทานะคะ พอดีเลิกงานแวะร้านแขกทางขึ้นรถเมล์ก็เลยแวะเข้าไปหากับข้าวก็ได้นกมาสี่โตแพ็คหนึ่งเนื้อนกกระแซ่บพอปานกันแล้วก็เนื้อไก่พี่น้องแม่น้อยสิอ่อมใส่บักอึที่เหลือเนาะซื้อบักอึมากก็กินมาสั่นหลากหลายเมนูพี่น้องเอ้ยใส่บักเขือ ฝากแม่บีซื้อบักเขือไทยผัดได้บักเขือแขกก็กินได้คือเก่าล่ะจ้ะแต่ว่ามันสิหยาบคันเราเอามากินเป็นกับข้าวเป็นแกล้มเขาเอิ้นหยังแกล้มแกล้มอ่าเป็นแอมเป็นผักแอมหั้นนะแต่ถ้าเราเอามาแกงได้อยู่อุ๊ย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 แม่นี่สิเอาไปล้าง นี่จ้ะมันสิเป็นแบบนี้บักเขือแขกเนาะผักชีก็ไปเล็มมาแต่บ้านแม่วี เดี๋ยวเฮ็ดแล้วเรามาเบิ่งหน้าตาค่ะ ปุกปักปุกปักน่ากินแล้วจ้าแม่น้อยอันบักเขือบักเขือบักเขือแขกแม่น้อยผ่าเครื่องจั่งซี้พอนะคะ เดี๋ยวมันจะเละค่ะ เพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดหลาย เพื่อว่าแม่น้อยจะได้อุ่นกินยามแม่น้อยเลิกงานมาเนาะใส่ต้นหอมผักชี ปิดแล้วตักให้พี่น้องดูนะคะ ปิดไฟเลยจ้าพร้อมแล้วก็ก็จะกินกันนะคะวันนี้บ่มีลูกโดดค่ะ เพราะว่าแม่น้อยตำพริกใส่หลายมันเผ็ดแล้ว ก็เลยไม่เพิ่มลูกโดดนะคะ อันนี้ก็เหลืออีกรอบนึง ใส่ตู้เลิกงานมากก็อุ่นกินพอดีเนาะค่ะเนาะเอาละตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะเอ้ยแกงอ่อมแซ่บๆผู้บ่มักนกก็สิใส่หมูใส่เนื้อก็ได้เด้อค่ะได้ไก่ใส่ไก่ก็แซ่บอืมบักอื้อสามอาทิตย์ละยังบ่เสียเลยจ้ะใส่ตู้เย็นไว้กินได้เสยเหนียวเหนียวหวานบักอื้อน่ะ แต่ว่าผิดแต่เวลาเขาไปซื้อมันหน่วยใหญ่โพด นำตลาดนัดเขาเจ้าสิเอิ้นหยังนกกระทาหมุนน่ะแหมเฮ็ดแทนไก่เนาะ ย่างผ่านนี่เหลืองเป็นตาแซ่บ คันถือเจ้าแซ่บมันก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งเจ้าก็มักแซ่บนัว นั่งเจ้าก็ลงไปคลุกน้ำซอสก็เอามาย่างโลด มาให้ได้กินกันเนาะ ซอสบ่ให้ได้เข้าเนื้อเข้าน้ำ ในส่วนของบักเขือ บักเขือแขก หน่วยดิบสิหยาบหยาบเด้อค่ะ เฮามาจ้ำแจ่วบ่ได้ดอก เรื่องแต่เฮาสิต้มก่อน แต่ว่าพอมันสุกแล้วเนี่ย มันสิเหนียวค่ะแซ่บบัดนี้ บ่รู้ว่าพี่น้องแขกเพิ่นเอาไปเฮ็ดเมนูหยัง แต่ว่าเคยเห็นใน ใน YouTube เขาเจ้าไปเผา เอาไปปิ้ง บุบบุบคือเนียนมะเขือบ้านเฮาเนี่ยแหละแต่ว่ามันต่างกันที่เครื่องเทศเนาะ แล้วก็ขนมปังคุย คุยกัน เอาอีหลีนี่อาหารการกิน ของต่างชาติ หรือว่าของบ้านเฮาเนี่ย สังเกตเบิ่งพี่น้องแขกก็กินบ่ต่างเฮาเพียงแต่ว่าผักแบบเดียวกันปลูกต่างพื้นที่ มันก็ ก็เอิ้นหยังมันกลายพันธุ์เนาะ ปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาทับทิม เขาก็กินคือเฮา คันว่า ตีนแกะตีนแพะ ตีนงัว เขาก็มีขายคือกัน อยู่ร้านแขก แม่น้อยว่าเขาเจ้าก็ต้องเอาไปต้มน้ำซุป ใส่หมูโอ้ใส่หมูบ่แม่น ใส่ เอิ้นใส่หยังพี่น้องใส่ ใส่แกะใส่แพะ ก็มี หัวใจก็มี กระเพาะแกะก็มี นั่น เขาก็กินบ่ต่างกันยังวะ หัวสมอง ก็มีมื้อนั้นจกขึ้นมาหัวบักใหญ่หนึ่ง เขาเจ้าจะกินพริก พริกนี่เขาเจ้ากินคือของเฮา อย่างนั้นเวลาไปซื้อของร้านแขก ซื้อง่าย ผักก็มีเกือบครบ คันว่าผลไม้ก็คล้ายๆของไทยก็หลายอยู่ คือจั่งบักเขียบไร้เม็ดเห็นไหม ก็มี หากแม่นบ่ทันได้เคยซื้อซิมจักเทื่อ แต่ว่าร้านแขกที่แม่น้อยเห็นในเมืองนี่เขาเจ้าขายกาแฟไทย พวกเกี่ยวกับของไทยก็หลาย มีอัน เอ็มร้อยห้าสิบด้วย เอ็มร้อยห้าสิบก็ขาย เคยถามหมู่เฮ็ดงานนำกันเขาเจ้าซื้อมากิน ถามว่าเอ้าเธอก็กินของไทยติ เขาว่ามันแซ่บอะหั่นเอ็มร้อยห้าสิบอะ แต่ว่าอยู่ในห้างฝรั่งมันมีเป็น กระทิงแดงเนาะอ้าวฮ้อนหลายจน น้ำตาไหลใส่อัน น้ำตาเหงื่อไหลใส่ตา อ่อมฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยบักเขือ กับข้าวต้องฮ้อนๆจั่งสิแซ่บ ซื้อเป็นโต มาต้ม อืม ต้มน้ำปลาเนาะ มันสิแซ่บบ่ฮึซื้อเป็นโตมาต้มลองเบิ่งเด้อมั้ง เดี๋ยวอาทิตย์นี้ล่ะ มื้อใดก่อน สิซื้อมาต้มกินลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่แล้วก็จ้ำแจ่วส้มสีกเป็นโตเป็นโตเนาะ มันสิพอดีกินอยู่เพราะว่าแพ็คหนึ่งมันมีสี่โต พี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งคือไวแท้ มันจะโควิดคือจังไววืดๆเนาะ สิปีหนึงแล้วแม่น้อยไปเมืองไทยใกล้สิปีหนึงแล้ว แม่น้อยไปเดือนตุลา อันนี้กรกฎา แท้ อีกสี่เดือนเนาะ แม่นบ่ฮะ อันนี้ก็ปลายเดือนแล้วบ่ต้องนับ ไปนับอ่า กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสี่เดือน กว่าปีพอดีไหวคักไว้ไง ปีหน้าก็สิได้ไปบ่เมืองไทยคันมันเป็นจั่งซี้โควิดโควิดจั่งซี้ ประเทศเป็นแบบนี้ มันสิไปได้หรือ ไปก็สิไปซื้อกักตัวอีก เฮาแฮ่งมีเวลาไปหน่อยมื้อ ก็แฮ่งได้อยู่หน่อยมื้อบัดนี้ อืม แซ่บหลาย ซุปก็สิแซ่บอยู่บักเขือ แต่ว่าต้องเอาเปลือกออก ขนาดสุกแล้วยังเปลือกเหนียวอยู่ แซ่บแซ่บ อิ่มแล้วพี่น้อง อืม กินแกงนกอ่อมนกนะ ต้องสำหรับคนมักแทะเด้อ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ.